อ่ะทีนี้มาดูอ่ากางเกงผ้าตายนะฮะ ถ้าผ้าลักษณะแข็งก็จะดึงยังไงก็ไม่ฉีกนะฮะ อ่าดึงยังไงไม่ฉีกนะอ่าลองมาดูผ้าตายอันนี้คือดึงดึงมาแล้วนะฮะอ่า เนี่ยจะดึงจะยุ่ยยุ่ยติดมือเลยนะฮะดูนะฮะ นี่ฮะ จะยุ่ยติดมือเลยฮะง่ายๆไงฮะ เนี่ยจะยุ่ยไปนะฮะ ตัวนี้ดึงแต่เมื่อกี้นะฮะนี่ฮะจะเป็นแบบ เหมือนโดนอะไรกัดนี่ฮะ ยุ่ยติดมือง่ายๆเลยนะ เนี่ย ถ้าผ้าแข็งมันก็จะไม่ขาดนี่นะฮะ จะยุ่ยติดขาดง่ายแล้วเนี่ย เนี่ยลองดูส่วนที่ที่ยังไม่ตายดึงยังไงก็ไม่ขาดนะฮะเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็คือมันมีรอยฉีกอยู่แล้วที่แรกก็ เนี่ยฮะ ปกติมันจะไม่ยุ่ยขนาดนี้นะฮะผ้าคานวาส เนี่ยนี่จะยุ่ยหมดนะฮะ อันนี้คือจะเป็นกางเกงผ้าตายนะฮะ นะอาจจะโดนอะไรกัดหรือว่า หรือว่าตัวเนื้อผ้าเองเนี่ยหมดอายุหมดสภาพนะฮะ จะยุ่ยมาอย่างเงี้ยตัวนี้คือเนี่ยฮะต้องใช้สองมือนะฮะ อาจจะยังเพิ่งตายนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยง่ายๆปกติจะไม่ฉีกง่ายอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ ยุ่ยยุ่ยง่ายมาก เนี่ย ยุ่ยยุ่ย